สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเนื่องในวันแม่นะฮะแต่เราแม่เราเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาไหว้เมียแทนนะครับด้วยพวงมาลัยดอกนี้พวงนี้นะครับ เมียเปรียบเสมือนแม่ครับ เมียนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ก็ที่รักจ๋าวันนี้วันแม่ เมียเปรียบเสมือนแม่ ที่คอยดูแลแทนแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ ผมเองก็จะมาไหว้เมียยังไงถ้าคุณจะร้องไห้อะก็เมียดูแลดีทุกอย่าง เปรียบเสมือนแม่ วันนี้เคยได้กินนม เมียแล้วก็เหมือนได้กินนมแม่ ก็จะไหว้แม่ไหว้เมียแทนแม่นะขอบคุณมากนะ ที่ดูแลกันมาตลอดนะ ขอบคุณมากที่ดูแลแทนแม่เขา รักเมียมาก รักเมียเหมือนแม่ นี่แหละเขาบอกว่า เมียเปรียบเสมือนแม่ ขอบคุณนะ
อย่าดื้ออย่าซนแล้วกันนะ พูดได้ง่ายสอนง่ายอยู่เนี่ยพูดง่ายสอนง่ายนะอย่าดื้ออย่าซนนะ
หัวหน่อย ครับ ขอบคุณครับและแค่นี้แหละ ชื่นใจแล้ว สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย